โอ้มีหลายเรื่องที่เราอาจจะไม่เคยได้ยินในมุมนี้เหมือนกันนะคะ มันคือมุมของคนที่ทำงานและมุมที่แบบว่ากว่าจะสามารถเข้าไปทำงานได้หนึ่งงานอ่ะมันต้องมีหลังบ้านที่ดี
ใช่ ใช่
ว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ
ใช่
อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนก็อาจจะเป็นห่วงแล้วก็จะเห็นภาพก็คือว่าถ้าเข้าไปในพื้นที่ดับเพลิง หรือดับไฟป่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
สิ่งสำคัญที่เรามักจะเห็นก็คือมันคือร้อน การเสียเหงื่อการเสียน้ำออกจากร่างกายมันมีเยอะมาก
ครับ
ตรงนี้เรามีวิธีดูแลป้องกันไงเพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสีย
ไม่เกิดใช่ครับเพราะตอนนี้ที่ท่านก็คงทราบว่ามีข่าวเรื่อง heat stroke บ้างนะครับ
ใช่
และพวกต่างๆพวกนี้คือ ทุกอย่างเนี่ยทุกอย่างต้องครบ3หน่วยงานหลักในการที่จะเข้าทำการกอบกู้เหตุภัยพิบัติต่างๆพวกนี้
ค่ะ
ตำรวจ
อ่า
ดับเพลิงกู้ภัย
ค่ะ
หมอพยาบาล
อ่า
นะเพราะฉะนั้นตำรวจดับเพลิงกู้ภัยเนี่ยพวกนี้เนี่ยตำรวจมีหน้าที่หนึ่งควบคุมพื้นที่ไม่ให้คนเข้า
ก็จะอยู่รอบนอก
ใช่อยู่รอบนอกให้คนเข้าคนที่ไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง
อ่า
อย่ายุ่งนะครับนั่นคือเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืมเพราะอาจจะอันตรายได้
หน่วยดับเพลิงหน่วยกู้ภัยกู้ชีพอาสาสมัครที่ผ่านกระบวนการฝึกอบรมการดับไฟป่าการดับเพลิงการกู้ภัยต่างๆเนี่ยนะให้เข้าไป
อืม ค่ะ อืม
รายงานตัวต่อผู้สั่งการนะครับเราเรียกว่า
ค่ะ
IC Incident Command ว่า
อืม
ผมมาแล้วผมมีคนเท่านี้ผมมีรถน้ำมีอะไรต่างๆไปรายงานตัวและเขาจะมีการ assignment คือมอบหมายงานแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับเป็น
อืม
section และเสร็จก็มีเจ้านายและในส่วนนั้นก็จะมีหมอพยาบาลพวกนี้ก็เตรียมตั้งไว้เลยจะมีคนเจ็บหรือไม่เจ็บรถ
ค่ะ อืม
ambulance เตรียมไว้ มีสถานพยาบาลเตรียมไว้หนึ่งนักดับเพลิง ไฟไหม้ลวกควันสำลักควันนะครับหลงควันนะครับเยอะแยะแม้กระทั่งถุง
อืม โอ้โห
body bag เตรียมตายก็ต้องเตรียมโลงเลิงเตรียมไว้เลยครับถ้าเกิดมาไปก็อย่างน้อยๆมีอย่าไปคิดมันเป็นเรื่องตลกเพราะฉะนั้นใครทำทุกคนมีหน้าที่
อืม อืม
เพราะในส่วนที่ไปหนึ่งหน้าที่ของนักดับเพลิงคุณจะเข้าไปดับไฟพวกนี้มันต้องเสียแน่นอนคือเหงื่อเพราะเสียเหงื่อเข้าไปคืออิเล็กโทรไลต์ของร่างกาย
อืม อืม
มันมากกว่าปกติเพราะฉะนั้นเครื่องดื่มเกลือแร่ต่างๆถ้าไม่มีจริงๆก็เกลือน้ำตาลละลายน้ำใช่ครับเกลือ
อืมจริงเหรอคะ อันนั้นก็ใช้ได้
ใช้ได้ครับมันก็อันเดียวกันแหละครับ
อ่า
เกลือน้ำตาลละลายน้ำเกินนะครับแล้วกินน้ำเยอะๆใช่
ทำยังไงก็ได้ให้มันมีน้ำเข้าไปทดแทน
แล้วก็คนละปกติกินน้ำวันละ4 ลิตรนะครับแต่ถ้าคุณดับไฟตากแดดทุกวันน้อยที่สุดคือ6 ถึง 8 ลิตร
โอ้โห
ผมทำงานผมอายุ70กว่าแต่ผมก็ตากแดดทั้งวันเนี่ยผมจะกินวันละ6 ขวด650 ซีซี6 ขวดเป็นอย่างน้อย
อืม อืม
นะครับและให้สังเกตคือมนุษย์เราบางทีเราก็ลืมสังเกตไปนะครับผมอยู่ในบริษัท น้ำมันเนี่ย เราจะแปะไว้ที่ ข้างฝาห้องส้วมเลยว่าสีปัสสาวะคุณสีอะไร ถ้าปัสสาวะคุณสีนี้แสดงว่าคุณกินน้ำน้อย
อืม ค่ะ
คุณมีข้อระวังเรื่องของไตเรื่องของการที่จะเป็นลมการที่จะสูญเสียน้ำ
อืม
dehydrate มาก เพราะฉะนั้นคุณจะฉี่อะไรคุณก็ต้องประเมินแล้วก็คอยสำรวจตัวเองตลอดเวลานะครับว่าไหวไหมถ้าไม่ไหวอย่าฝืน
อื
นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนพอได้มอบหมายไปก็จะมี team leader นะครับมีหัวหน้าอยู่ที่ไหนต้องชัดเจนรู้แผนภูมิรู้แผนที่รู้ภูมิประเทศรู้อุปกรณ์ทีมงานข้างเคียงนะครับทุกอย่างต้องมีเดี๋ยวนี้มี by เทคโนโลยีมี GPS
อืม
มีโดรนนะครับมีคนขับไร้อากาศต่างๆไร้คนขับนะครับพวกนี้มันสามารถจะพลอตได้นะครับแล้วก็
อืม
คอยดูนะครับว่าไฟมันอยู่ตรงไหนแล้วมันถึงไหนแล้วเราไหวไหมถ้าไม่ไหว
อืม อืม
นะครับอย่าฝืนต้นไม้ที่ถูกไฟป่า
อืม
ถ้าไม่พูดถึงเรื่องควันไม่พูดถึงเรื่องPM
อืม
2.5 แล้วเนี่ย
อืม
ต้นไม้มันไม่ตายหรอกครับ ต้นไม้เนี่ยมันจะทนอยู่แล้วไม่สักพักเดี๋ยวมันก็ฝนมามันก็คืน แล้วก็ สังเกตเลยถ้าไฟป่าเกิดขึ้นมาอาทิตย์ที่2ที่3เนี่ยหญ้าอ่อนจะขึ้น
อืม
พอหญ้าอ่อนจะขึ้นก็ทีนี้ก็จะเป็นผลพวงที่ทำไมต้องเผาป่า
อืมอืม
พอหญ้าอ่อนขึ้นเก้งกวางสัตว์ป่าก็จะออกมากินหญ้าก็จะถูกล่าอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
ค่ะ อืม
เราถึงบอกว่าให้คิดก่อนว่าคุ้มไหม
อืม
เสี่ยงไหมไหวไหม
อืม
ถ้าไม่ไหวติ่งหูร้อนถ้าหน้าไม่ถ้ายังหนาอยู่ก็ยังทนได้ก็ทนเข้าไป นะครับแต่ถ้าไม่ไหว กลับทะลุ
คือถ้าเข้าไปอยู่ตอนแรกๆเนี่ยมันจะยังไม่รู้สึกร้อนใช่ไหม
ใช่
มันยังพอได้อยู่
ครับ
แต่ถ้าเซนส์ของเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าคือถ้าเมื่อไหร่ที่ติ่งหูมันเริ่มร้อน
ใช่ครับ มันติ่งหัวร้อนมันเริ่มมันไม่ไหว
แสดงว่ามันเข้ามาใกล้ตัวเรา
ร่างกายเราไม่ไหวแล้วมันก็ร่างกายไม่ไหว
ร่างกายเราไม่ไหวด้วย
ถึงแม้ว่าเราจะมีพวกฮูดนะครับเรามีฮูดมีหมวกนะครับแล้วก็ผมขออนุญาตนิดนึง
อ่า อ่า โอ้โหอุปกรณ์เยอะมากใช่
นะครับก็จะเป็นลักษณะพวกนี้ครับว่าเราจะเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
เราต้องมีอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ
อ่า อ๋อ
ก็คืออย่างเช่นหมวกนะครับเป็นหมวกกันไฟนะครับแล้วก็มีหน้ากากนะครับแล้วก็มีฮูดอันนี้เป็นฮูดซึ่งกันไฟด้วยแล้วก็ติ่งหูก็จะไม่ค่อยร้อนนะครับแล้วก็นี่
นะคะ ค่ะ อ่า อ่า ก็ต้องใส่ ปิดหูอ๋อแต่ถ้าใส่ขนาดนี้แล้วยังรู้สึกร้อน
ควรไปครับออกเถอะแล้วก็ถุงมือดับไฟป่าควรจะเป็นถุงมือหนังหนา
ออกเถอะ <laughs> ออกเถอะ อืม
นะครับหนังหนาแล้วก็ไม่แข็งนะครับบ้านเรานี่ถุง80
ค่ะ อ่าอ่า
บาทมันก็แข็ง
อ่า
นะครับอันนี้หลายพันแต่ว่าจริงๆแล้วคือให้มันดูดี
ค่ะ เออ ค่ะ
แล้วก็ สำคัญที่สุดเลยนะครับเจ้าหน้าที่ดับไฟป่ากราบเรียนผู้บังคับบัญชาผู้ที่มีจิตที่จะช่วยเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าไม่ว่าของกรมอุทยาน อาสาสมัครอะไรต่างๆหรือว่าอบตเนี่ย นะครับ นักดับเพลิงนักดับไฟป่านักกู้ภัย หลังจากเลิกงานแล้วตอนเย็นเขาต้องกินข้าวร้อน
อืม
นะกินอาหารร้อนนะครับนอนอุ่นหลับสบายร่างกายสะอาด
อ
อืย่าเลี้ยงด้วยข้าวกล่อง
ม อืม
นะครับแล้วก็มันร่างกายมันไม่ไหว
อื ม
กินข้าวร้อนนะครับ นอนอุ่น
อืมคืออาหารสดใหม่
หลับสบายร่างกายสะอาด นอนให้พักให้พอ
อ่า
ร่างกายวันรุ่งขึ้นจะได้ 100% ใช่ครับแล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์
เหมือนฟื้นฟูสุขภาพของตัวเองในช่วงเวลานั้น
มีได้เพื่อย่อยอาหาร แต่ไม่ได้กินได้เพื่อเมาวันรุ่งขึ้น คุณจะเสีย ร่างกายจะเสียน้ำสูญเสียน้ำมาก และโอกาสที่จะช็อกหรือเสียชีวิต สูง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเราเองด้วยของคนที่เป็นนักดับไฟ
อืม
นักดับเพลิงตรงนี้นะครับสำคัญมากสำคัญมาก
อืม โอ้โห รายละเอียดมันยิบย่อยมากเลยนะคะ
เยอะมากครับ
กว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่จะเข้าไปช่วยกู้ภัยให้กับพี่น้องประชาชนได้สักเรื่องนึงทีนี้อุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ค่ะ
ครับ
การเป็นเจ้าหน้าที่ไปดับไฟป่า กับการเป็นเจ้าหน้าที่ไปดับเพลิงในอาคารเวลาเกิดเพลิงไหม้
ครับ
อุปกรณ์มันต่างกันไหมคะ
เราก็ อุปกรณ์จริงๆแล้วดับไฟป่าเนี่ยเราต้องการความคล่องตัว แต่ก็ความหนาของชุดเนี่ยจะสูง
อืม
อย่างเช่นความ
กว่าดับเพลิงในอาคาร
ครับก็ ความหนาของชุดเนี่ยจะเป็นคนละแบบก็คือ
หรือพอกัน อ๋อคนละรูปแบบ
พวกนี้จะเป็นผ้ากางเกงดับไฟป่าเนี่ยจะ ซับในน้อย
อื
ชั้นเดียว
ม
แล้วผ้าเนี่ยจะมาจากเป็นผ้าใบเลย เป็นผ้าใบซึ่งโดน
อืมอืม
ขูดขีดอะไรเนี่ยจะไม่ทะลุ
อ่า
นะครับ ไม่ทะลุแล้วรองเท้าต้องหนา
อ่า
นะครับ เหยียบได้นะครับ แล้วชุดก็โอเคกันไฟ
อ่า
นะครับ แล้วก็ อย่างอื่นก็คล้ายกัน แต่ว่าไม่ต้องมีชุดสะพายหลังหายใจอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ
อืมอืม
แล้วก็ไอ้เรื่องของ รถดับเพลิงเนี่ยบางทีมันก็เข้าไม่ได้
ค่ะ
นะครับ มันก็เข้าได้เฉพาะฟอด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 ฉีดฉีดฟัดฟัดหน่อยหนึ่งแค่นิดนึงพอได้นะครับ
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้น ในส่วนที่เป็นการดับไฟมันก็จะมีการดับไฟจากพื้นดิน
ค่ะ
นะครับ ดับไฟที่บนอากาศ
อืม
เพราะฉะนั้นการดับไฟบนอากาศก็จะต้องมีจุดนัดพบ จุดเติมน้ำเติมน้ำมันนะครับ
อืม
เติมอาหารนะครับ ชัดเจน
ค่ะ
แล้วก็และอย่างที่บอกช่วงนี้อากาศร้อนมากนะให้นึกไว้เลย แล้วก็ต้องผู้บังคับบัญชาเฮ้ยอากาศมันร้อน30 40เลย
ค่ะ
เครื่องบินเนี่ยเราคอปเตอร์ที่เราไปบินกันเนี่ยทางกรมอุทยาน หรือว่าของทหารอะไรก็แล้ว แต่เดี๋ยวนี้เครื่องยนต์ที่เห็นในรูปต่างๆ ที่ออกมาเนี่ย insert มาเนี่ย นักบินต้องบินคนเดียว
อืม
แล้วก็น้ำหนักน้ำที่จะบรรทุกก็น้อย เพราะว่าเครื่องมันยกไม่ขึ้น
อืม
มันร้อนจัดเพราะว่าอากาศมันร้อนด้วยตัวมันร้อนเพราะเครื่องยิ่งร้อนมันก็ ความสมรรถนะมันก็น้อยลง นะครับ แล้วก็ยิ่งแหล่งน้ำตอนช่วงนี้น้อยลง อย่างบางรูปที่เห็นบางทีน้ำเหลือแค่จริงๆมันต้อง2
อืม
เมตรบางทีเหลือแค่เมตรเดียวอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ อืม
มันก็เหนื่อยนะครับ แล้วก็ นักบินที่ทำการอยู่ที่นี่มันก็เสี่ยง
อืม
นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับว่าการดับไฟอากาศยานเนี่ยตอนนี้เราก็จะมีอย่างเขาเรียกว่า ต้องประสานกันให้ดีนะครับ เพราะว่า ผมก็เคยมีเพื่อนนะครับที่เสีย จากการพุ่งเข้าชน
อืม
ภูเขานะครับ
อืม
แล้วก็ ในต่างๆพวกนี้ มันก็เลยต้อง การบริหารจัดการเครื่องบินในแต่ละลำ
อืม
นะต้องมีศูนย์สั่งการที่ชัดเจน
อืม
มีผู้ที่เข้าใจในการสั่งการมีผู้ที่เข้าใจในการใช้วิทยุควบคุมเพราะตอนนี้เครื่องบินในแต่ละจุดเนี่ยต้องไปรายงานตัวนะครับว่าโอเคคุณเป็นกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศนะครับของกรมทรัพย์กรมทรัพย์อะไรของกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยไปรายงาน
อ่า ค่ะ
แล้วก็ทำตามคำสั่ง ของคนที่มีประสบการณ์นะครับคือไม่ใช่นึกจะบินก็บินนึกจะทำก็ทำอย่างที่
อืม มันไม่สามารถทำแบบนั้นได้
มัน ไม่ควรนะครับ
ค่ะทีนี้ถามนิดนึงค่ะเรามีระยะเวลาตั้งไว้ไหมคะว่าถ้ามันเกิดเหตุไฟป่าที่นี่ได้รับการแจ้งมาเราจะต้องไปให้ถึงในพื้นที่ประมาณกี่ชั่วโมงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไหมคะ
คือจริงๆหน้านี้นะครับเป็นฤดูไฟป่า
อ่าแน่นอนความร้อนเนาะ
ในเมื่อคุณมีศูนย์ภัยถนนแล้วเนี่ยนะครับตั้งมาก็คือศูนย์ถนนแล้วมันก็ใช้นักดับเพลิงกู้ภัยตำรวจไอ้ทีมนี้แหละครับก็อยู่ในพื้นที่อยู่แล้ว
อืม อืม
นะครับก็สามารถจะเข้าไป จัดทีมไว้นะครับอบต.หมู่บ้านชุมชนเข้มแข็ง
ค่ะ อืม
แล้วก็ให้ความรู้ว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งไปจุดไฟนะเผาหญ้าเผาป่าเพราะตอนนี้โชคดีอย่างคือฟางมันขายได้
อืม
นะฟางมันขายได้มันมีเครื่องม้วนเป็นแพ็คแพ็คแพ็คมันก็เลยเผาได้น้อยลง
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ มันก็ตรงนั้นก็จะน้อยหมายถึงว่าควันที่เกิดจากตรงนั้นก็น้อยลงนะครับแล้วก็อย่างป่าตรงนี้เนี่ยเราจะต้องสอนให้ประชาชน
ค่ะ
คือสมัยก่อนเนี่ย เจ้าหน้าที่หน่วยงานไม่ว่าจะเป็นกระทรวงกลาโหมมหาดไทยหรืออะไรต่างๆเนี่ยสมัยก่อนมันไม่มี
อืม
มันมีคือกำนันผู้ใหญ่บ้าน
อืม
นะเพราะฉะนั้นกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยคือพ่อผมมาเป็นกำนัน
ค่ะ
ปู่เป็นผู้ใหญ่บ้านเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้เนี่ยเราต้องน้ำท่วมก็กำนันนี่แหละ
อ่า
ไฟไหม้ก็กำนันนี่แหละ
เพราะฉะนั้นคนในพื้นที่จะต้องรู้วิธีในการที่จะป้องกันต่างทั้งหลายต่างๆเหล่านี้
ใช่ ใช่ควายหายก็กำนันนี่แหละใช่ไหมครับทุกคนมันต้องพอเสร็จปั๊บ
ค่ะ
เมียกำนันนะครับ
อืม
เมียสารวัตรก็เตรียมอาหารเตรียมน้ำเจ้าอาวาสวัดก็ควรจะต้องสนับสนุนเรื่องปลากระป๋องเรื่องข้าวเรื่องอะไรพวกนี้มันสามารถจะทำและทำให้เกิดเป็นบุญ
ค่ะ อ่า
ทุกอย่างเราเป็นคนไทยเราเป็นพุทธเราก็ต้องทำบุญให้มันเกิดขึ้นด้วยช่วงนี้ก็เตรียมเรื่องสงกรานต์ก็เตรียมเรื่องไฟป่าพร้อมกับสงกรานต์
ควบคู่กันไปหน่อย
ไหนๆจะรดน้ำก็ไปรดต้นไม้นะครับสักหน่อยหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ